ในตอนนี้มีชื่อว่า Dreamy Glow Effect นะครับ คือจะเป็นตอนที่ผมไม่เตรียมสคริปต์อะไรละ ดังนั้นคุณก็จะพบกับบุคลิกปกติของผมเลยนะ คืองี้มีคนเรียนถามอยากทำภาพ Dreamy Glow Effect นะครับ ผมก็ถามเขาว่าการทำ Dreamy Glow Effect เนี่ยมันต้องเข้าใจ basic หลายอย่างด้วยกัน ก็คือหนึ่งนะคุณต้องเข้าใจการทำงานแบบ layer ใน Photoshop ก่อนนะครับ แล้วก็สองคุณต้องเข้าใจ Filter Effect เพราะว่าเบลอเนี่ยมันเบลอหลายแบบ ทีนี้เราย้อนกันไปตรงเรื่องของ Filter Effect แล้วก็เรื่องของ Dreamy Glow นะครับ Dreamy Glow คืออะไร Dreamy Glow ก็คืออาการเบลอแบบฟุ้งซ่าในส่วนที่สว่างของภาพ ยิ่งสว่างมากไอ้ตรงนั้นก็ฟุ้งมาก ไอ้ตรงที่มืดลงมามันก็จะฟุ้งน้อยกว่า ถามว่าข้อมูลตรงนี้ครับ เราเอามาทำอะไรใน Photoshop ผมจะทำให้คุณดูก็แล้วกัน คือตอนนี้มันจะเป็นการตัดสินเลยว่า คุณเป็นแค่คนที่ทำได้ หรือเป็นคนที่ create ได้ ถ้าคุณไม่มี basic อะไรเลย คุณก็จะทำตามผมได้อยู่ดีนะ แต่คุณจะไม่สามารถสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้ แต่ถ้าคุณมี basic แล้วนะครับ คุณก็จะรู้ว่าคุณจะสร้างเอกลักษณ์ของ Dreamy Glow แบบใหม่ๆ ยังไงได้บ้างทันทีเลยแหละ ผมจะเริ่มต้นด้วยการทำซ้ำ layer เขาเรียกว่าการสำเนา layer หรือ duplicate layer โดยการกด Control J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac ก็จะได้ layer ใหม่นะครับ เพิ่มเข้ามาบน Layers Panel เห็นไหมดูดูผมพูดดินะครับ เข้าใจ Panel Layer ทั้งหมดอยู่ในหมวดที่ เก้า คือคือ Photoshop ซี ซี เนี่ย DozzDIY เราสอน สิบสี่ หมวด ถ้าคุณอยากเรียนเกี่ยวกับ Basic Layer ทั้งหมดอยู่ในหมวดที่ เก้า ไปลงเรียนได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเรียนเกี่ยวกับ Filter Effect คุณก็เรียนหมวดที่ สิบ นะครับ พอได้ layer ใหม่มาแล้วเนี่ย ดูนะทำอะไรดีล่ะทำอะไรดี ก็ไปที่ Filter เลือก Blur แล้วเลือก Blur Gaussian Blur จริงๆ คุณจะเลือกเบลออย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ห้าม คุณใช้ Lens Blur ก็ได้ Motion Blur Radial Shape Smart Surface แต่คุณรู้ไหมล่ะว่าเบลอแต่ละแบบทำอะไรได้บ้าง และมีพารามิเตอร์ยังไงเห็นไหมผมก็ใช้ Gaussian Blur แล้วกัน ผมก็ไม่บอกคุณหรอกว่ามันคืออะไรแล้วมันทำไมถึงมาเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ได้ เห็นไหมครับก็เลือกอ่ะเลือกการเบลออย่างนี้ไปก่อน สังเกตว่าภาพเบลอหมดเลยพอเบลอหมดเลยเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นโหมดผสาน Screen โหมดผสานสกรีนก็จะเป็นการเอาส่วนที่สว่างของรูปเท่านั้นมาเกิดเอฟเฟกต์อะอยู่ในหมวดที่ เก้า ของ DozzDIY ครับ ถ้าคุณงงว่ามันคืออะไร ก็ไม่เป็นไรแสดงว่าคุณยังไม่มี basic แล้วกัน แล้วผมก็จะ double click ที่ท้ายท้ายท้ายของ layer อะนะฮะ double click ใน blend mode อะโหมดผสาน layer อะมันซ้อนทับกันด้วยเอฟเฟกต์สกรีนนะครับจะพูดยังไงดีวะเนี่ยนะครับอ่ะไม่เป็นไร มาที่ Layer Style แล้วกัน ตรง Underlying Layer ใน Blending Options คือ double click แล้วคุณก็จะเกิดไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นมา ผมก็อยากทำให้คุณเข้าใจนะ ถ้าคุณไม่มี basic อะไรเลย ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ กด Alternate Key ใน Windows นะครับ อยู่ข้างๆปุ่มหน้าต่างอะไอ้ตรงด้านล่างของ Space Bar ครับ ตรง Space Bar นะ กดค้างเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็จิ้มลงไปตรงสามเหลี่ยมครึ่งขวาของสเกลเนี่ยครับ ตรง underlying layer แล้วก็ลากไป ถ้าเป็น Mac มันก็เป็น Option Key นะฮะ ลากไป ไปที่ สองห้าห้า เลย ศูนย์ทับสองห้าห้า เลยนะครับ แล้วกดโอเค ดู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 เห็นไหม เนี่ยคือ Dreamy Glow Effect เห็นไหมว่าการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ในในระดับขั้นประยุกต์คุณต้องเข้าใจเบสิกเครื่องมือหลาย ๆ อย่างก่อนนะ มันถึงจะสามารถทำเอฟเฟกต์เหล่านี้ได้ด้วยความเข้าใจจริงๆอะครับ คุณจะไปเรียนตัวเบลอประเภทอื่นในการทำ Dreamy Glow แบบใหม่ก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของ Filter Effect แล้ว แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเลยคุณก็ต้องทำตามนี้ไปก่อน เอาแค่ทำได้ก่อน แล้วค่อยมาหาสาเหตุกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมัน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 เกิดผลอะไรได้บ้าง หรือมันเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างละกัน อยากเรียนลึกๆก็เนี่ยแหละมี DozzDIY นี่แหละมั้งที่สอน แต่ถ้าคุณต้องการแค่ทำได้ก็คลิปนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ